หน้าที่ของปุ่มสำคัญบนแป้นพิมพ์ ปุ่มสเปซบาร์เป็นปุ่มยาวที่สุด ใช้สำหรับการเว้นวรรคตัวอักษร หากกดหนึ่งครั้งหมายถึงหนึ่งวรรคหรือหนึ่งตัวอักษร ปุ่ม Backspace เป็นปุ่มลบถอยหลัง ทำหน้าที่ลบตัวอักษรหรือช่องว่างที่อยู่หน้าเคอร์เซอร์ครั้งละหนึ่งตัวอักษร ต่อการกดแป้นหนึ่งครั้ง โดยจะดึงตัวอักษรทางขวาของเคอร์เซอร์มาด้วย ปุ่มชิฟต์เมื่อถูกกดค้างก่อนพิมพ์อักขระใดๆ จะหมายถึงการพิมพ์อักขระตัวบนของแป้นอักษรนั้น มักใช้สำหรับการพิมพ์อักษรอังกฤษพิมพ์ใหญ่ หรืออักขระตัวบนในภาษาไทย โดยปกติแป้นนี้มีสองข้าง คือข้างซ้ายและขวา ปุ่ม Arrow Key หรือปุ่มลูกศรสี่ทิศ หากลูกศรชี้ขึ้น หมายถึงการเลื่อนเคอร์เซอร์ขึ้นครั้งละหนึ่งบรรทัด ลูกศรชี้ลง หมายถึงการเลื่อนเคอร์เซอร์ลงครั้งละหนึ่งบรรทัด ลูกศรชี้ขวา หมายถึงใช้เลื่อนเคอร์เซอร์ไปทางขวาครั้งละหนึ่งตัวอักษร ลูกศรชี้ซ้าย หมายถึงใช้เลื่อนเคอร์เซอร์ไปทางซ้ายครั้งละหนึ่งตัวอักษร ปุ่มเปลี่ยนภาษา มักเรียกง่ายๆว่าปุ่มตัวหนอน ใช้เมื่อต้องการเปลี่ยนภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย หรือเปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ปุ่ม Caps Lock กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งเพื่อกำหนดให้เป็นการพิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบพิมพ์ใหญ่ล้วน และใช้ในการพิมพ์ตัวอักษรแถวบนสำหรับภาษาไทย ปุ่มนี้มีลักษณะคล้ายปุ่มชิฟต์ แต่ปุ่ม Caps Lock ไม่จำเป็นต้องกดปุ่มค้างไว้ โดยแค่กดปุ่ม Caps Lock ครั้งเดียวเท่านั้น ก็สามารถพิมพ์ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ล้วนของภาษาอังกฤษ หรือพิมพ์ตัวอักษรแถวบนสำหรับภาษาไทย ปุ่ม Num Lock ใช้สำหรับบังคับให้ปุ่มตัวเลขพิมพ์ได้ ปุ่ม Enter ทำหน้าที่ขึ้นบรรทัดใหม่สำหรับการพิมพ์ข้อความ และทำหน้าที่เหมือนกับการดับเบิลคลิกด้วยเมาส์หากใช้ในการเข้าสู่โปรแกรม ปุ่ม Escape หรือปุ่ม Esc ทำหน้าที่ใช้เมื่อต้องการยกเลิกคำสั่งที่ทำไปแล้ว ปุ่ม Delete ทำหน้าที่ใช้ลบตัวอักษรที่อยู่ด้านขวาของเคอร์เซอร์